Earth Sakura Film.
ตอนรักนี้ไม่มีค่า EP 3 ไลค์ Subscribe กระดิ่งการแจ้งเตือน เมื่อตอนที่แล้วคุณจ๊อบได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แสดงความเสียใจกับคุณจ๊อบด้วยนะครับ ถ้างั้นเราไปดู EP 3 กันเลยครับ
เข้าใจแล้วนะน้ำชา ต่อไปนี้ เธอจะเป็นที่รองมือที่รองเท้าของกลุ่มพวกเรา เงินเดือนของเธอ เดือนละ10,000 บาทนะ เดี๋ยวฉันไปขอจากคุณพ่อมาให้เธอเอง เข้าใจนะ โอ้โห เงินเดือนน่าจะขึ้นให้หล่อนอีกสัก5,000 บาทนะ
ไม่เป็นไรหรอกเฟื่อง แฟร์เดี๋ยวฉันเป็นที่รองมือรองเท้าให้พวกเธอเอง ไม่เป็นไรนะ
ร้ายมาก นางเฟื่องกับนางเฟียโดนบังคับให้เข้ากลุ่ม ทั้งที่ทั้งสองไม่อยากเข้าร้ายมากตระกูลนี้
อ้าวจ๊อบตายแล้วเหรอ วันนี้ผมจะมาแสดงความน่าสมเพชของไอ้จ๊อบให้ทุกคนดูนะ สมัยตอนที่มันอยู่มัธยมปลายเนี่ยนะ มันนี่ก็เกเรไปทั่ว ไม่รู้ว่าลูกมันจะได้มีนิสัยแบบพ่อมันหรือเปล่านะ แต่ลูกไม้ไม่น่าจะตกไกลต้น
อะไรวะ เสียงอะไรอยู่ในงานศพอะ
แหมไอ้จ๊อบเอ้ย แกนี่นะ มันช่างน่าสมเพชโคตรๆตายทั้งที่ตัวเองยังไม่แก่
คุณอิทธิฤทธิ์คะ คุณอย่ามาว่าสามีฉันอย่างนั้นนะคะ เขาก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีอะ
เอาละผมไม่อยากจะโต้เถียงแล้ว ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับคุณแป้ง ผมไม่อยากอยู่กับไอ้รุ่นน้องแบบนี้
หลับให้สบายนะครับคุณพ่อ ผมน่าจะโตไวกว่านี้นะ ก่อนที่คุณพ่อจะเสีย คุณแม่ยังทำใจไม่ได้เลยครับคุณพ่อ <sighs> ฉันน่าจะเกิดเร็วกว่านี้นะ ฉันจะได้ไม่เสียใจขนาดนี้ และฉันน่าจะเรียนจบให้ไวกว่านี้ด้วย อย่าเป็นห่วงนะครับคุณพ่อ ผมจะดูแลแม่เอง ผมจะดูแลคุณแม่เองครับพ่อ หลับให้สบาย
โอ้ยฉันมาไม่ทันเลยอ่ะ ไม่น่าติดเรียนเลยฉัน
อ้าว น้องพรีม ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะครับ เมื่อกี้ศพพ่อพี่เพิ่งเผาไปเองครับ
พี่แจ็คอย่าเสียใจไปเลยนะคะ ในวันที่พ่อแม่หนูเสีย หนูก็เสียใจมากๆเลยแหละค่ะ
น้องพรีมเก่งนะครับ ไม่มีใครเลย แต่สามารถอยู่ได้
มาค่ะ พี่แจ็ค เรากลับบ้านด้วยกันนะคะ
มาเลยครับน้องพรีม เดี๋ยวพี่ถือร่มให้นะ ในขณะนั้นเอง ความรู้สึกของผมมันก็บ่งบอกแล้วว่า ผมชอบน้องพรีมมาก แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาสมควรที่ผมจะบอกออกไป
โถแป้ง แกยังไม่เลิกเสียใจเรื่องของจ๊อบอีกเหรอ ก็สามีคนที่หนูรักที่สุด เขาดันมาจากหนูไปนี่แหละค่ะ หนูเลยเสียใจมากๆค่ะพี่ทิพย์ แฮมเบอร์เกอร์ร้านนี้อร่อยมากเลยอะ ชอบมากๆเลย
เออแฟร์แกให้ฉันสาดจริงเหรอ มันต้องใช่แล้วสาดเลย ว้ายตายแล้ว นี่ฉันสาดน้ำใส่ผอ.เหรอเนี่ย
เด็กหญิงแฟร์เธอพูดอะไรของเธอ เธอสาดอยู่แค่คนเดียว เธอสาดอยู่คนเดียวแล้วจะมาโทษคนอื่นได้ยังไงเล่าฮะ และอีกอย่างถังน้ำมันก็ครอบหัวฉันอยู่ด้วย
ตอนนี้แหละแกสบโอกาสไปแล้วเฟื่อง
อ้าวเฟียทำไมเธอถึงช่วยฉันล่ะ
อย่ารู้เลย โอ้โห เพื่อนฉัน พอเวลาที่ฉันประสบปัญหานี่มันหนีเลยผอ.ขอโทษนะคะ แฮ่ๆอย่างฉัน ไวโอเลตทำได้ทุกอย่าง เธอปลอดภัยแล้วนะพรีม ไม่ต้องกลัวแล้ว
ขอบคุณนะไวโอเลตขอบคุณมากๆ
โอ้ย เกือบขิดเลยท่านประธาน ฉันไปท้องเสียเพราะอะไรล่ะนี่ ผอ.ครับ ผมว่าพื้นตรงนี้มันดูชื้นๆนะครับ ผอ.เสื้อผ้าเปียกอะโดนอะไรมาหรอครับ
ก็แฟร์นะสิ เอาน้ำมาสาดใส่ผอ.ผอ.มีชุดตัวนี้แค่ตัวเดียวด้วยต้องไปเปลี่ยนมาอีกแล้ว น่าเบื่อ
ฉันเกลียดแกนางพรีม ฉันเกลียดแกมากเลย แกจะมาแย่งพี่แจ็คไปจากฉันไม่ได้ ใครนะยืนสูบบุหรี่อยู่ตรงนั้น ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ที่นี่มันเขตปลอดบุหรี่ ออกไปเลย ออกไป ไว้ตายแล้ว ไออาจารย์คนนี้ ให้ตายเหอะ พ่อฉันไม่ได้อุปถัมภ์ที่นี่ด้วย ตายตายตาย วัยรุ่นสมัยนี้นะทำอะไรกันไม่รู้เรื่อง มาสูบบุหรี่ในเขตปลอดบุหรี่เนี่ยนะ ที่นี่เด็กก็เยอะเฮ้ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยวัยรุ่นสมัยนี้
ทุกคนครับ อันนี้ก็จะเป็น EP 3 ของวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย